เรียบร้อยแล้ว
โอเคเรียบร้อยนะครับก็สวัสดีนะครับพี่เปียกครับ
สวัสดีครับ
สวัสสวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ยังติดตามผมกับพี่เปียกในทุกๆวันพุธนะครับ มาพบกับท่านทุกวันพุธในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ สัปดาห์นี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาเป็นเดือนเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลานะครับ ก็ เน้นวันนี้วันนี้อยากเล่าเรื่องกลุ่มธนาคาร ว่ามีหลายคนบอกว่าธนาคารจะพักตัวลึกไหม เอ่อจะเล่นต่อได้ไหมจะวิ่งต่อถึงสิ้นปีไหมนะครับวันนี้ก็เลยลองเอามา เล่าให้ฟังเราอาจจะเล่าถึง framework ในวิธีคิดด้วยนะครับก็เลยอยากจะเล่าด้วยนะครับ หนังสือพี่เปียกได้รับความนิยมมาก <laughs> พี่เปียกเล่าหนังสือ หน่อยนะครับ
ได้วันก่อนไปออกที่ห้องสมุดมารวยเขาเชิญไปออก
อืม
ก็ไปเล่าเขาฟังว่าวิธีคิดแล้วก็มีตัวอย่างให้ดู
ครับ
ก็ลงไปในเพจ อันนั้นละเอียดมากนะเพราะว่าคนถามนี่เขาถามละเอียดมากชื่อพี่ปั๊บนะ
อืมอืมครับครับ
เออลองไปฟังดูนะครับใครที่สนใจแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันมันเหมือนจะเหลือไม่เยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวรอเช็คสต็อกอีกทีอาทิตย์หน้านะ
อืม
เพราะว่า
อืมอืมอืม
คนคนดูเยอะมากแล้วก็มีคนสนใจเยอะ ก็ใครสนใจก็รีบนิดนึงนะครับไปที่
ครับใช่
ไลน์ แอด Skillane นะ
ครับ Skill Lane นะฮะ skill
เออแล้วก็แล้วก็ไปทัก เขาเลย
S S K I S K I L L skill แล้วก็เลนก็คือตัว L อีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
L A N
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ ไปที่ ไลน์ แอดเนี่ยอันนี้เจอแน่
ครับผม
มีวันก่อนวันก่อนก็มีลงมาถามโทรมาถามเลยนะฮะว่าเอ๊ะยังไงก็ส่ง คิว อาร์ code มา คิว อาร์ code เขาก็มีมี ระยะเวลาเหมือนกันนะครับพี่เวลาที่เขาใส่ คิว อาร์ code มาเนี่ยมัน คือความหมายก็คือว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเราเราแค่ทักเข้าไปเดี๋ยวเขาคงเขาคงมันยังไม่หมดหรอกแต่ว่าเขาแค่
นะ ครับครับ เออ ครับ
แค่แจ้งว่าเออมันก็เริ่มร่อยหรอท่านเองเราก็เออเราก็เลยรีบรีบลงให้ลูกค้าเรา
ครับ ครับดีสุดก็คือว่าเข้าไปใน ไลน์ แอด Skill Lane เนี่ยครับ
ใช่ใช่
ถ้ามีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุยกับเขาปรึกษาเขาที่นั่นได้เลย
เออ ใช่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 
นะครับ เออ เราหนังสือก็คือ Win the Market นะครับเทรดแบบผู้ชนะ
ครับ
สนนราคาก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นหนังสือขายดีน่าจะเป็นหนังสือขายดีประจำปีนี้ถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับพี่
ครับ ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเราเราก็ขายแต่กับกลุ่มเฉพาะไม่ไม่ได้แบบวางขายตามร้านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับก็คือเขาที่ใครที่รู้ข่าวก็รีบจับรีบจองกันไปนะครับ
ครับ
ก็นี่นะฮะ ไลน์ แอดนี่เลยฮะ
ใช่
เข้าไปที่ ไลน์ แอด ค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ เลยครับแล้วก็ใส่ ไลน์ แอดคือ Skill Lane นะฮะ L สามตัว เทรดผู้ชนะนะครับ ข้างในก็มีเนื้อหาแล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วยอันนี้ถือว่าเป็น Interactive Book อันหนึ่งเลยเลยนะครับในยุคนี้นะครับที่พี่เปียกทำไว้ ของผมก็มีฝากคลาสที่ เดือนพฤศจิกที่ผมลืมแก้นะเป็นของเดือนพฤศจิ จะเป็นเรื่องของ Bid Offer จะ เป็น <coughs> กระบวนการในการใช้เทคนิคในการต่อยอด ของคลื่นนะฮะบางทีเรื่องของการ จุดของการเปลี่ยนคลื่นจุดของการที่มันจะมีการทดสอบคลื่นเพื่อที่จะจะไปต่อหรือว่าจะพักคลื่นเนี่ย Bid Offer แล้วก็ตัวแท่งทีเนี่ยสองตัวเนี้ยมันจะเข้ามาคุยร่วมกันนะครับใครที่อยากรู้เรื่องของการ ต่อสู้กันในวัน ก็ Bid Offer เนี่ยนะฮะมันจะเป็นอาจจะเป็นคำตอบนะสำหรับให้เราในเรื่องการตัดสินใจ ในตลาดขาขึ้นเนี่ยนะการอ่านคลื่นเป็นอ่านแท่งเทียนเป็น หรือตัดสินใจในจังหวะของ Bid Offer เป็นเป้าหมายของกำไร สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบคลื่นก็ทำได้ไม่ยากนะครับ นี่ก็จะมีสอนสด ใน ทุกสัปดาห์นะครับ สอนสดประมาณสี่ครั้งนะครับ จะมีเป็นคลิป ให้เขาไปเรียนย้อนหลังได้ผมก็จะมีคลิปที่เป็นพวก เนื้อหานะครับเป็นทักษะเป็นกฎเกณฑ์เป็นวิธีคิด หลังจากนั้นเสร็จแล้วเรามาทำตัวเคสจริงในสัปดาห์ที่มันเป็นสัปดาห์ขนาดเทรดเลยเนี่ยนะครับนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาใน คุยกันนะฮะศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ห้า สอง แปดนะครับหรือไปที่ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม หก สอง ห้า ที่เป็น ไอ ดี ไลน์ หรือสแกนก็ได้ครับ เข้ามาคุยกัน นักเรียนใหม่เปิดบิลใหม่ก็ ขอค่าเรียนคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นักเรียนเก่าก็ได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจก็เข้ามานะครับ มันเป็นมุมมองของการวัดพลังงานกันนะตรงที่มันมีทุกครั้งที่มีจุดตัดสินใจนะครับ มันจะมันจะมีการเช็คกันว่าแรงมันจะลงลึกต่อหรือว่ามันจะมีการตีกลับเนี่ยการอ่าน bid offer ที่มันจบในวันเนี่ยมันเป็นวันการวัดแรงนะครับ อย่างยกตัวอย่างให้เห็นอย่างวันนี้อย่างของ K-Bank เมื่อวานทำไส้แล้ววันนี้กลับมาเล่นในไส้ตามปกติในรูปแบบของการเล่นของไส้เทียนก็อาจจะบอกว่าตัวนี้เป็นจุดเสี่ยง แรงที่เกิดขึ้นในวันนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าวันถัดไป ว่าจะได้ตีกลับเหนือราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็กลับไปเล่นตัวด้านบนถือเป็นระบบของการพักสั้นในคลื่น พักสั้นในคลื่นนะครับแล้วก็พักน้อยพักน้อยมากเหนือหนึ่งเจ็ดเก้า ห้าสิบขึ้นไป มันจะมีโอกาสที่เราจะไปแตะ ในรอบคลื่นในรอบของตัว target หนึ่งแปดแปดถึงหนึ่งเก้าหก ได้ก็ก็ต้องอาศัยคลื่นที่มันมีความแรงชุดนี้กลับขึ้นไปนะครับ ก็เข้าใจได้อย่างนี้ แล้วระบบคิดก็คือว่าตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลย เราลองโฟกัสเฉพาะส่วนที่ ที่ผม mark ไว้นะครับ bid หนา offer บาง ราคาที่ขณะเทรดอยู่ตรงนี้อยู่ในระหว่างที่มากหรือน้อยกว่าเจ้าตัวเอเวอเรสทั้งวันนะครับ การสู้กันหรือการแพ้ชนะกันใน กำลังในแต่ละวันในแต่ละฝั่งนะก็ฝั่งซื้อกับฝั่งขาย ถ้าเราจับจุดในเรื่องประเด็นพวกนี้ได้ มันมีโอกาสที่เราจะทำการต่อคลื่นหรือเข้าซื้อแล้วก็หวังตัวกำไรได้ในในในรอบคลื่นนั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ มีสอน ตั้งใจว่าสุด หลักสูตรนี้จะมันต้องใช้กับตัวตลาดจริงนะครับ ถ้าพูดถึงตลาด มันต้องมุมมีมุมมองว่าทิศทางของตลาดเนี่ย เรามองในมุมไหน ถ้าเรามองในรูปแบบของโครงสร้างของตัว ตัว evening star คำว่า evening star ก็คือเป็นสัญญาณที่เรียกว่าถ้าอยู่ด้านบนแล้วกลับมาใต้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เนี่ย มันจะเป็นรูปแบบเขาเรียกว่า evening star เป็นโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างที่ยังไม่ ไม่สว่างอ่ะยังจะมืดยังยังจะพักตัวลึก รอบเนี้ย หวังว่าเขาจะขึ้นไปยืน เหนือ หนึ่งพันสามร้อย ถือว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะครับ ขึ้นไปเนี่ย ได้ แล้วก็สัญญาณของตัว ตัว Evening Star เนี่ยคือเหมือนจะจบแล้วแต่ว่าถูกทำลายข้างบนจะสว่างเลยนะครับ ถ้าตลาดสว่าง ในทิศทางของหุ้น ที่เขากำลัง on ที่เขากำลัง on the way ที่จะพุ่งจะวิ่งขึ้นเนี่ย มันจะสนุกมากในการที่จะเล่นหุ้นในภาคที่เป็นภาคขาขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันลงมา ปิด สัญญาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ มันคือสัญญาณของ มืดเลยนะครับ มัน <laughs> เย็นแล้วนะครับ จะมืดเลยนะครับ ก็ให้รู้ว่าถึงจังหวะนั้นเราต้องทำอะไรกับหุ้นตัวที่เราถืออยู่ กูจะต้อง take profit ไหม การเดินทางของตัวราคาก็อาจจะไม่สนุกเหมือนเดิมนะครับ ในวิธีคิดผมผมมักจะทำเป็น framework แล้วผมสังเกตว่าหลายคนมาถามผมว่าเอ๊ะเราไม่มีการเปลี่ยนมุมมุมมองเออเราเราไม่เข้าเราไม่เปลี่ยน เรื่องคุยกันบ้างเลยเหรอนะในการที่ผมตามงานชนิดหนึ่งเนี่ย ผมจะตามด้วย framework ถ้าชุดนี้ผมตามกลุ่มที่มันเป็นฟองสบู่เงินเฟ้อโลก ในพื้นฐานของ ของเอ่อ ทางทางด้านจิตทางด้านจิตวิทยาในความต้องการของตัวมนุษย์ที่แบ่งออกเป็นเป็นห้าส่วนเนี่ยนะผมตัดสามส่วนออกมาเอาให้มันอยู่ในพวกทรัพย์สินเสี่ยงเนี่ยอยู่ประมาณสักแถวสามกลุ่มเนี่ยนะครับ กลุ่มที่มันกลุ่มแรกที่มันเรื่องของตัวพื้นฐานของชีวิตนะฮะปัจจัยสี่นะครับในช่วงที่เป็นตลาดเงินเฟ้อหรือว่าฟองสบู่เนี่ยเขาจึงเขาจะไม่มาแตะต้องเรื่องเรื่องในกลุ่มในกลุ่มพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงพวก ทรัพย์สินเสี่ยงในกลุ่มพวกเนี้ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันยังไม่มันยังไม่ไปไหนหรอกมันจะอยู่มันจะอยู่อยู่ด้านล่างด้านล่างด้านล่างเนี่ยนะ แต่กลุ่มที่มันวิ่งแรงคือกลุ่มกลุ่มที่มันไม่เกี่ยวกับพวกอาหารปัจจัยสี่ของชีวิตอ่ะมันเป็นอะไรที่ เขาสามารถจะลากไปได้ได้ง่ายมีกลุ่มคนที่กลุ่มเล่นมีกลุ่มคนที่นำเกมมีมีวาฬที่ ดึงทรัพย์สินกลุ่มพวกนี้เอาไว้มากและพร้อมที่จะเล่นราคาได้อย่างแบบ ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นพื้นฐานอ่าหรือจับพื้นพื้นฐานที่จับต้องไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้จะเห็นว่าทองคำกับตัวคริปโตเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ลอยขึ้นไปอย่างแบบเหมือนกับไร้จุดหมายไร้ไร้ร่องรอยเลยแต่มันก็สามารถที่จะวัดได้จากคลื่น พักตัวของคลื่นแล้วดูว่าคลื่นจะไปต่อได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้น ในชุดนี้อย่างทองคำที่เราเห็นเมื่อสัก อาทิว่าเมื่อประมาณกลางเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยมันยังเป็น all time high อยู่เลย พอถึงประมาณถึงครึ่ง สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเริ่มมีการพัก เปลี่ยนทาง เริ่มหลุดในโครงสร้างของบันไดสี่ขั้นที่เราวัดไว้นะครับ โครงสร้างเนี้ย ถ้าหากว่าแผนเนี่ยมันเป็นมันเป็นแผนสีแดงเนี่ยมันคือแค่ rebound กลับขึ้นไปแล้วประมาณ สี่พัน เนี่ยไม่ข้ามข้ามไม่ได้ มันจะมีการพักตัวใหญ่ก็เรียกเป็นการพักฐานกฎของค่าเฉลี่ยก็คือว่าที่มันห่างค่าเฉลี่ยกันมากๆไป มันจะกลับสู่ค่าเฉลี่ยมันมีค่าเฉลี่ยหลักๆก็คือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน คือย้อนหลังไปสามเดือนหรือเส้นค่าเฉลี่ย เอ่อสองร้อยก็คือเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลังไปย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับมีเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยก็ประมาณครึ่งครึ่งปีนะครับ half year แถวนี้มันจะเป็นจุดที่ มันจะเป็นจุดตั้งรับนะครับสำหรับในภาพของตัวของตัวค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ล่าสุดของวันนี้ที่วัดมาเนี่ยนะมันมี rebound กลับขึ้นไปแล้วนะแต่ยังก็ยังไม่ไม่ได้ข้ามไอ้สี่สี่พันขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าข้าม สี่พัน ขึ้นไปมันมันจะเล่นแผนสีน้ำเงินแต่ถ้าข้ามไม่ได้เนี่ยมีโอกาสมากที่จะเล่นฝั่ง short แล้วก็จะลงมาปรับฐานนะครับในฝั่งของตัวของตัวทองคำมันขึ้นไปมันก็มีการ take profit แล้วมันก็จะมีการ ล่าราคาลงมาแล้วก็จะมีคนที่ตกใจขาย ในภาคของการเก็งกำไรนะครับมันจะสู่ภาพรวมของการปรับฐานนะถ้ามันจะปรับฐานเนี่ยฐานที่เราปรับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณแถวๆสักสามสามพันหกนะครับแถวสามพันหก ถ้าเป็น ทองไทยก็น่าจะอยู่ประมาณแถวห้าหมื่น แถวแถวห้าหมื่นแถวสี่หมื่นแปดแถวแถวนั้นน่ะการพักฐานในบริเวณแถวนี้ก็เป็นการตัวพักฐานที่น่าสนใจนะครับ ที่ที่ใครอยากสะสมทองก็ อาจจะสะสมได้ในระยะนี้นะครับ อย่างตัว Bitcoin เมื่อสองเมื่อกลางเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ว กับ Bitcoin เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับ Bitcoin ขณะนี้ขณะนี้นะครับ เพราะว่าเขาสร้างคลื่นสั้น แล้วก็ปรับตัวขณะนี้ สร้างฐานคลื่นแล้ว ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าหากว่าการพักตัวลงนี้เอ่อพักตัวแล้วก็ดีดราคาสูงกว่าสามถ้าเป็นสกุลบาทบาทไทยนะ สามสามแสนสามล้านหกสามล้านหกหกแสนนะขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นสัญญาณของคลื่นที่เป็นคลื่นลูกใหม่ที่บิตคอยก็จะทำอาจจะมีการทำ all time high ได้ หรือไม่ก็ไป high สุดอยู่ประมาณแถวๆสี่สี่ล้านนะครับ ดูจากคลื่นอะมองอาจจะคลื่นก็จะเห็นนะครับ เราพบว่าตลาดที่เป็นตลาดเงินเนี่ย เอ่อทางยุทางยุโรปแล้วก็ทางเอ่อ อินเดียนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยจะพบว่าเงิน เงินยังสะพัดเงินยังเฟ้อเงินยังวิ่งเงินยังมหาศาลที่จะที่วิ่งเข้าไปแล้วสร้างราคาสร้าง index ของตัวราคาที่ยังสูงขึ้นและยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยอินเดียนะครับ ดาวโจนส์ก็ขยับแล้ว นะครับ ทางเยอรมัน เอส แอนด์ พี ก็ ทำสัญญาณของสัญญาณของ New New High มี All Time High นะเกิดขึ้นนะครับฝั่งเยอรมันอังกฤษก็ทำมี All Time High แล้วนะเยอรมันก็อาจจะพักตัวหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น จะพบว่าเงินยังเงินมันยัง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 ลอยอยู่นะครับยังลอยอยู่ยังมี การเล่นสร้างราคาที่ยังสูงขึ้นยังเป็นฟองสบู่กันอยู่เพราะฉะนั้น ยังเล่นได้เล่นด้วยความระมัดระวัง อย่าเล่นยาวก็ take profit กันเป็นรอบๆได้หุ้นต่างประเทศก็เล่นได้ในฝั่งของทางเอเชียเราเนี่ยเกาหลีเนี่ย โอ้วิ่งแบบ all time high เลยนะครับ ไต้หวันไป เอ่อจีนเริ่มมี all time high แล้วนะครับเอ่อฮ่องกงพัก สิงคโปร์ก็ยัง all time high นะครับไทย ผมยังมองผมยังมองเป็นทางขึ้นอยู่นะฮะยังมองเป็นทางขึ้นอยู่เราอะเต็มเตี้ยเล่ดินกว่าเขาแต่ว่าเรายังมี upside นะครับ ในมุมมองของ สภาวะเงินเฟ้อผมว่ากลุ่มที่ ได้ประโยชน์ที่สนใจวันนี้ที่คุยเรื่องแบงก์เนี่ย ผมว่ามันสัมพันธ์กับ fund flow เงินที่ไหลเข้าไหลออก มันจะผ่าน ส่วนกลางที่เรียกว่าเป็นเป็นแบงก์เป็น banking ผมเอา framework มาคุยในกลุ่มนี้ที่ผมมองของ NASDAQ ที่เป็นแบงก์ของ NASDAQ ทั้ง Bank of America Bank of New York นะครับเอ่อ Citi Group แล้วก็ เจ พี Morgan พอให้เห็นภาพว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มองเป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้น แล้วก็ยังมีโอกาสจะ all time high นะครับแต่ยัง sideway แต่ว่าแต่ว่ายังเล่นอยู่ด้านบนอยู่นะครับทาง Bank of America ทาง Bank of New York ก็ all time high อาจจะมีการพักตัวซัม sideway แต่ว่ายังอยู่ยังยังอยู่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอจะสร้างคลื่นต่อนะขึ้นไปได้นะครับ ในทางคนทาง City Group นะครับก็ทำคลื่นละพักตัวเป็นรอบใหญ่จบรอบใหญ่ของคลื่นละเห็นหัวเห็นท้ายของ RSI นะ กำลังสร้างคลื่นรอบรูปรูปถัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คลื่นลูกเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะ all time high ได้หรือเปล่าเนี่ยอาศัยคลื่นลูกเนี่ยคือมี new high คือจะต้องข้าม เอ่อร้อยสิบ เหรียญร้อยหนึ่งเหรียญเนี่ยขึ้นไปนะเดี๋ยวเราสร้างเป็น new high ขึ้นไปแล้วก็สร้างฐานเราสร้างฐานขึ้นแล้วเริ่มต้นจุดเริ่มต้นขึ้นแล้วเข้าจุด จุดจุดยืนยันขึ้นเข้า all time high ก็เข้าสู่ระยะ take profit แล้วก็ตามขึ้นมันนี้ไปแปลว่าในกลุ่มของชุดเนี้ย ของ แบงก์ในกลุ่มของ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 แบงก์ทางของ NASDAQ อ่ะก็มีโครงสร้างที่ยังเป็นโครงสร้างขาขึ้น แต่ของ เจ พี Morgan เจ พี Morgan เนี่ยมีโครงสร้างที่อ่อน อ่อนเขาเรียกอ่อนกว่าเขาเพื่อนนะครับแต่ยังมีโครงสร้างที่ยังพักตัวดี เหลือโครงสร้างที่เห็นโครงสร้างคลื่นที่จะเป็นสร้างคลื่นในลำดับถัดไปนะขึ้นไป ไม่ตกไม่ไม่หลุดลงมาเนี่ย มันจะเป็นโครงสร้างที่ยังเป็นการไปต่อแบบ all time high ได้นะครับ นั้นถ้ามองว่าแบงก์ในทางของอเมริกามันยังวิ่งอยู่ทางด้านบนเนี่ย แบงก์ไทยเนี่ยนะครับที่พักตัวลงมาเนี่ยผมมองโฟกัสประมาณห้าแบงก์เนี่ยเนี่ยที่ต้องเล่น กรุงไทยที่ตามมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งถึงสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้รูปของของรูปแบบของแท่งเทียนที่บอกว่าอาถรรพ์ของแท่งเทียนเนี่ย มีไส้ทำแล้วนะครับกลับมาเล่นในไส้แนวรับที่ยี่สิบหกบาทนะครับทำแล้ววันต่อไปถ้าขึ้นเหนือยี่สิบหกบาทห้าสิบขึ้นไป ก็แผน สีสีน้ำเงินพอจะหวังหวังพอจะหวังพึ่งได้นะครับ หลุดมานี่แนวแนวรับสุดท้ายอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับในสเกลยี่สิบห้าบาทเนี่ย ถ้าหลุดยี่สิบห้าบาท แปลว่าในฝั่งขาขึ้นอาจจะต้องพักก่อนนะครับใครเล่นแบบเก็งกำไรอาจจะต้องพักก่อนเรารอมารับฐานขึ้นใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะหาฐานขึ้นให้นะครับ ตัวนี้ประเมินว่า overbought RSI เป็น overbought พักสั้นอยู่ในสเกลของบันไดแค่สองขั้นของการพักตัวแถวนี้ถ้ากลับขึ้นไปยืนเหนือยี่สิบหกบาทได้ยี่สิบหกบาทเจ็ดห้าได้เราจะข้ามไปถึงยี่สิบห้า เราจะไปได้ถึงยี่สิบแปดบาทได้นี่ครับ ถือไว้ก็ปันผลดี หกเปอร์เซ็นต์ เอส ซี บี ที่มองไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแนวรับมันจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแถวนี้เป็นการพักในสเกลที่ยังเป็น overbought พักสั้น แผนของสีนี้ได้สี สีฟ้าได้ก็คือ แถวร้อย สามสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารับอยู่ เราจะเล่นต่อด้านบนนะครับ ปันผลก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้จ่ายปันผลดีนะครับ บี บี แอล ที่ตามมา รอบที่แล้วทำไฮถึง หกสิบ ร้อย ร้อยหกสิบสาม นะครับ พักตัวมี ตรง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นี่ไม้แรกนะครับ อันนี้หลุดมา วันนี้ วันนี้ วันนี้หลุดมา แนวรับไม้สองก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ที่จะเล่นเขานะครับ ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเล่นเรื่องรื้อบทเลข เลือกซื้อบริเวณนี้นะครับ ส่วน K-Bank ที่ทำ ออทำ <laughs> ออทำแบบพูดแบบพุ่งกระฉูดเลยนะครับ วันนี้ท้าทาย วันนี้ท้าทาย ใน ในเกมของแท่งเทียนบอกว่าทำ Dragonfly แล้วนะครับ แล้วมีไส้แล้ว คือเหมือนกับเคลียร์แล้วนะครับ วันนี้กลับมาเล่นในไส้ แถวนี้ก็เล่น เอ่อ เหนือ เหนือ หนึ่งเจ็ด เก้า นะ หนึ่งเจ็ดเก้าจุดห้า ถึง หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ เป็นโครงสร้างพักสั้น สัญญาณของ RSI วิ่งดีแล้ว โครงสร้างดีแล้ว ถ้ายืนเหนือ หนึ่งเจ็ดเก้า หรือ หนึ่งแปดศูนย์ ขึ้นไป สัญญาณดีครับ ที่จะเล่นต่อด้านบนนะครับ ผัดทางลงมาก็ไม้สองเข้าประมาณแถวหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ นี่ก็ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับปันผลนะครับ ส่วน เค เค พี เนี่ยเป็นหุ้นที่พักตัว สั้นอยู่ในระดับ หกสิบสี่ นะ จุดห้า แถวเนี้ยรับไม้หนึ่งได้ก่อนก็ ก็เล่นได้นะครับ ไม้สองก็อยู่ที่ประมาณแถวหกสิบสองบาทนะครับ ใน framework ที่เล่าให้ฟังเรื่องของตัวอาหารเกษตรอสังหาเดี๋ยวผมจะหยิบเอามาในหุ้นของกลุ่มเมืองไทยที่เขายังไม่เอามาเล่นนะ ซี พี เอฟ ยังเป็นขาลง ซี พี โอ ยังอยู่ในภาพขาลงยังกลับยังกลับตัวขึ้นไปไม่ได้ ดี บี เอ็ม เอส เป็นขาลงเป็นกลุ่มสถานพยาบาลโรงพยาบาลกับ แอล เอส ของอสังหายังยังไม่กระเตื้องนะครับ เอ่อวา ก็ยังยังไม่มีสัญญาณในการกลับ เมกาเนี่ยเป็นพวกอุตสาหกรรมยานะครับก็ยังไม่ได้ยังยังไม่เล่นอยู่อย่างรุนแรงนะครับ แต่แต่แต่แถวเนี้ย วันวันที่เราเห็นคลื่นตั้งคลื่นทำฐานคลื่นแล้วเนี่ย มันก็เล่นได้ตามตามระยะระยะของของทางคลื่นนะครับเล่นได้นะครับ ถ้ามองในมุมของ ที เฟก ว่าทิศทางของตลาดเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางตลาดที่ยังเป็นขาขึ้นแล้ววางโครงสร้างของ Evening Star ไว้ตรงที่คอตรงที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ อ่ะเราว่าแถวเนี้ยมีโอกาสที่เราจะเล่นได้อันนี้จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ครั้งที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราเล่นกันอยู่กันอยู่แถวนี้นะครับก็ทำหาขึ้นไปได้ถึงประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะครับแถวเนี้ยวางโครงสร้างในการรับเพื่อลองเนี่ยนะประมาณสักสามจุดได้นะครับ ก็คือแปดสี่หกแล้วก็แปดสามหก นะครับหลุด อันนี้ตำแหน่งสุดท้ายเลยนะ เป็นตำแหน่งที่จะรับเป็นขา long ได้หลุดแปดเอ่อแปดสองศูนย์อันเนี้ยฝั่งขา long ขอเปลี่ยน position ก่อนปิด position ก่อนนะครับเราหาตำแหน่งอาจจะลองอาจจะเล่นฝั่ง short นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือวางตำแหน่ง long ไว้ก่อนนะครับ เล่นฝั่ง long ไว้ก่อน ถ้าลอกนอกนอกรอบนอกกรอบเป็นหุ้นฝากก็ยังตามสเตคอนอยู่สเตคอนมีกรอบ ในการทดสอบอยู่ ในการที่จะเล่นเป็นแผนที่เล่นไปสิบบาทเนี่ย เอ่อต้องยืน แปดบาทสามสิบนะครับ เพื่อเล่นเป็นกรอบด้านบน กรอบแถวนี้เป็นกรอบท้าทาย หลุด เจ็ดบาทแปดสิบอ่ะพักก่อนนะครับ แอคโก้ที่ร้อนแรงอยู่ประมาณสักสองสามสองสัปดาห์นะวันนี้ลงมาอยู่แถวๆประมาณแถวๆร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองอ่ะแถวเนี้ยแถวนี้ก็ซื้อได้นะ ผลตอบแทนของปันผลก็จ่ายสม่ำเสมอนะ ประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เล่นได้ทั้งทั้ง ทั้งเอ่อเก็งกำไร เพราะว่าเขาเป็นสัญญาณที่เป็น overbought ถ้าพักสั้นอยู่ในสเกลนี้กลับไปยืนเหนือ ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็เล่นแผน แผนขึ้น ที่เป็นแผนสีน้ำเงินได้นะครับ เขาจ่ายปันผลสม่ำเสมออันนี้ปตทสผที่ที่ครั้งที่แล้วเหมือนจะเช็คว่าเขาจะทำฐานขึ้นไหม พบว่าสัปดาห์นี้พบว่าทำฐานขึ้นแล้วขึ้นไปทำ high พักตัวแถวประมาณ ร้อยเจ็ด จุดห้า สวยๆ โครงสร้างนี้ทำฐานขึ้นแล้ว ถ้าแถวนี้มีสัญญาณในการตีกลับ เหนือ เอ่อร้อยเจ็ด อ่าร้อยเจ็ดขึ้นไปนะร้อยเจ็ดขึ้นไป โครงสร้างนี้มันมันเป็นโครงสร้างของแท่งเทียนชุดแท่งเทียนที่เป็น Morning Star ให้ด้วย แล้วก็สองก็คือเขาทำฐานขึ้นแล้วทำจุดเริ่มต้นของคลื่นแล้ว มันจะสร้างฐานขึ้นเข้าระยะ take profit ไปก็ ในรอบ high ของเขาที่จะไปได้ก็ ร้อยยี่สิบห้านะครับ แถวเนี้ย ซื้อเอาปันผลยังได้ปันผลตอบแทนอยู่ประมาณแถว แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับ เล่นได้สองทางเลย ถ้าถือบริเวณนี้ ซื้อบริเวณนี้ได้ทั้งส่วนต่างราคากับของปันผลก็ปีละประมาณเก้าบาท ลองลองขยับขยายเล่นดูนะครับ มุมมองแบบนี้นะครับ ประมาณวันนี้นะครับ ฝากหนังสือพี่เปียก ฝากคลาสของผมนะครับ ของเดือนพฤศจิก นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์
อ่าวันที่พุธวันพุธที่ห้าพฤศจิกเลยนะ
หน้า ห้าพฤศจิก วันที่ห้าพฤศจิกเลยครับ
โอเคครับได้ครับได้ครับ
ครับครับ ขอบคุณมากครับพี่เปียกครับ ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ที่ติดตาม ครับครับ สวัสดีครับครับ